สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังนำท่านผู้ชมมาชมวัดป่าในประเทศอังกฤษกันนะคะ วัดที่หลวงพ่อชาและท่านอาจารย์สุเมโธศิษย์เอกของท่าน ได้นำธรรมะของพระพุทธองค์มาหยั่งรากลงในดินแดนตะวันตกเป็นครั้งแรก ยังผลให้เกิดวัดไทยสายพระป่าขึ้นมาหลายวัด ทั้งในยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และประเทศอื่นๆอีกมากมายค่ะ วัดอมราวดีอยู่ทางตอนเหนือของกรุงลอนดอน ก่อตั้งขึ้นปี 2527 มีท่านอาจารย์สุเมโธ ผู้ก่อตั้งวัดเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ปัจจุบันมีพระอาจารย์อมโรเป็นเจ้าอาวาสค่ะ ทางรายการได้มีโอกาสสนทนากับพระอาจารย์อมโร ท่านเจ้าอาวาสวัดอีกครั้งหนึ่ง ท่านต้อนรับทีมงานอย่างอบอุ่น ด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา
บ้านของพระ จริงๆบ้านของพระเป็นสติปัฏฐานสี่ <laughs> ไม่มีบ้านเป็นอาคารแต่ เป็นที่พระของพระเป็นสติปัฏฐานสี่จริงๆ แต่เมื่อเห็นจิ้งจกเห็น จำ ชีวิตใน วัดป่าอยู่ อีสาน แล้วคำสอนของหลวงพ่อชาเราฟัง คำสอนหลวงพ่อชา จำอย่างนั้นไม่ได้เป็น emotion เฉยๆไม่ได้ ยึดถือหลวงพ่อชาถ้ายึดถืออาจารย์ก็ไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเป็นสิ่งที่สำคัญนั้นถ้าเราคิด เราจำ อาจารย์คำสอนของอาจารย์ ตามคำสอนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่หลวงพ่อชาหลายๆครั้งบอกว่าไม่ยึดถืออาจารย์ <coughs> ไม่ดูอาจารย์เฉยๆ So don't look at me as อาจารย์ look at yourself <laughs> ถ้าดูเราเอง เพื่อจะดูจิตใจของเราเองสติปัฏฐานสี่เป็นทางตรงที่สุดเพื่อจะดูจิตดูร่างกายดู นิสัยของเราเพื่อจะถ้าดูแล้วก็ <coughs> เราปฏิบัติตรงก็ได้ถ้าปฏิบัติตรงจะ ถึงความสงบความสบายใจ
วัดอมราวดีเปิดกว้างสำหรับชนทุกชาติชั้นวรรณะ ทุกเพศทุกวัย ให้มีโอกาสสัมผัสพระธรรม และร่วมกิจกรรมกับทางวัด ไม่ว่าจะเป็นการนำอาหารมาถวายพระในตอนเช้า เวลาเพลหรือจะช่วยงานในครัว ทำอาหาร ทำความสะอาด และจัดเตรียมอาหารสำหรับพระภิกษุณีและฆราวาส
ในหนึ่งปีมี retreat 10 15 16 retreat ทุกๆปีแต่ทุกครั้งมันเต็มที่50หรือ55คน ฉะนั้น It's about 750 800คน แล้วมีอีกหลายอย่างมี meditation class หรือมี อีก คนมาฝึกกรรมฐานวันเดียวด้วยก็ไม่ได้พักที่นี่นะแต่ส่วนมากมา ทุกๆอาทิตย์วันใน วันเสาร์ตอนปลายมี meditation class ประมาณ 70 80 90 คนมาทุกๆอาทิตย์ด้วย
อืม
สองชั่วโมงตอนปลายทุกๆวันเสาร์ แล้วมีคนเยอะส่วนมากตลอดปี พักอยู่ที่วัด80กว่าคน80 กว่าคน
อ๋อ คนไทยที่มาแบบที่นี่เนี่ยมักจะมาแบบถวายทานมากกว่าที่จะมา เรียนหรือว่าแบบ meditation ใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนมาก
อืม
มาถวายทานแล้วเอาเด็กน้อยมาด้วยเพื่อจะ
อ๋อ
อบรมเด็กใน ประเพณีของพุทธศาสนาเมื่อเช้านี้ก็ มีคนไทยมีผู้หญิงไทยแต่งงานกับ ผู้ชายฝรั่ง แล้วเด็กน้อย อยู่ที่อังกฤษก็ นอกจากบ้านไม่เห็นประเพณีของพุทธศาสนา
ค่ะ
ฉะนั้นเอาเด็กน้อยมาที่วัดเรียนกราบอย่างนี้
อ่า
<laughs> ไหว้พระฟังเสียงของ สวดมนต์
เสียงสวดมนต์
ใช่เพราะว่าก็นอกจากวัดก็ไม่ฟังอะไรไม่เห็นอะไรในพุทธศาสนา
ค่ะ
ฉะนั้น เอาเด็กน้อยมาเพื่อจะอบรมในพุทธศาสนาในประเพณีของพุทธศาสนา
อ๋อค่ะ
เป็น good influence for the children
อืม
เป็นบุญจริงๆด้วย
เมื่อท่านพูดถึงอาจารย์สุเมโธ ท่านเคารพและรักหลวงพ่อชา ซึ่งเป็นพระอาจารย์ท่านมาก เมื่อใดที่ท่านคิดถึงหลวงพ่อ และวัดหนองป่าพง ท่านอาจารย์อมโร เล่าให้ฟังว่า
ในชีวิตของเราถ้าเป็นอยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยหรือประเทศอะไรก็ได้ สิ่งที่ สำคัญที่สุดเป็น เห็นความยึดถือ ความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ แต่ ในชีวิตธรรมดาเราเห็นสิ่งที่เราชอบดี สิ่งที่เราไม่ชอบไม่ดี เราเห็นโลกนี้อย่างนั้น ที่ประเทศอังกฤษอย่างนี้ที่ประเทศไทยอย่างนี้ที่โมร็อกโก ทุกประเทศเหมือนกัน แต่ ถ้าเรายึดถือดีไม่ดีเรา จะมี